ถ้าเป็นรถเกี่ยวซื่อๆขึ้นได้บ่
ยังไงนะพี่
ถ้ารถเกี่ยว
แล้วเปล่าอ่ะ
มันขึ้นตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวประเด็นอะ ตรงนั้นมันซุดไปแล้วตาลองเดินไม่ให้หนูดูดิอะ มันลึกบ่
ลงไปได้เลย <laughs> แต่มันยุบอ่ะตอนนั้นเดินมาเหมือน มันเด้งดึงเด็กอ่ะ
มันเป็นทรายกะทิอะ
ใช่ เดินมามันก็ยุบมีน้ำด้วยแหละ น้ำมันท่วมเนาะดินมันจะแน่นได้ไง ท่วมขนาดเนี้ย
แมน น้องขึ้นทางนี้ทางเดียวอะ
ถ้าข้ามได้อะต้องเอาจกมาขุดเลย
น่าตาตาตาลองเดินลงไปในร่องนี่มันลึกบ่ มันซุดไหมซุดแล้วหนูว่ามันซุดแล้วแหละ น่ะ ดากไอ้เครื่องมันจุ่มน้ำไหมแม่เมื่อกี้นะ เอานะ